สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ สำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับในช่วงของเดือนนี้จะมีการยกย้ายราศีนะครับเพียงดวงเดียวคือดาวเกตในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวตุลนะครับลัคนาตุลมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มันมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลขหกได้โคจรนะครับไปเป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ในภพเรือนกัมมะแสดงว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยมักจะทำอะไรเป็นที่แบบ ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีมากๆเลยเพราะว่ากัมมะเนี่ยเป็นเรือนกลางฟ้านะครับหมายถึงความโดดเด่นหมายถึงการมีเสน่ห์เมตตาเพราะมีตำแหน่งเป็น เขาเรียกว่า ราชาโชคใช่ไหมครับร่วมกลุ่มกับดาวเกตสุริยาตด้วยในช่วงประมาณ หนึ่งถึงเก้า กันยายนทำให้ชาวตุลลัคนาตุลนั้นมีเสน่ห์เมตตาค่อนข้างสูงมากๆเลยทำอะไรมักจะมีคนแบบช่วยเหลือสนับสนุนหรือมีณเมตตานะครับมักจะมีคนแบบเหมือนให้ความนิยมชมชอบกับเรามากขึ้นให้ความรู้สึกกับในเรื่องของการผลักดันสนับสนุนนะครับเพราะว่าตัวเราเองอาจจะดูดีมีออร่านะครับเหมือนใครๆเขาก็อยากเข้าหาเราใครๆเขาก็อยากให้โอกาสกับเราอะไรแบบนี้เป็นต้นมันอาจจะดูเหมือนกับอะไรก็ดูค่อนข้างดูแบบราบรื่นมากขึ้นนะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคเนี่ยมักจะมีหนทางที่ปรับและแก้ไขได้แต่เราก็ต้องพยายามแบบ เปิดมุมมองปรับ mindset ด้วยแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็ในช่วงของเดือนนี้ชาวตุลลัคนาตุลนะครับอาจจะมีการผูกพันนะครับกับในเรื่องของการที่อาจจะซีเรียสจริงจังนิดนึงกับในเรื่องของการกระทำและการงานนะครับอยากจะบอกว่าถ้าคุณทำดีคุณจะมีเสน่ห์เมตตานะครับมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณนะครับมันอยู่ที่ว่าการกระทำของเราเนี่ยถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับมีเมตตาคุณจะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยเพราะดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งเป็นราชาโชคใช่ไหมครับร่วมกลุ่มกับดาวเกตสุริยาตสุริยาตเนี่ยนะครับเกตสุริยาตเนี่ยหมายถึงดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนะแล้วก็หมายถึง อะไรที่มันเป็นแบบแรงสนับสนุนส่งเสริมที่ดีให้กับตัวคุณมีเสน่ห์คูณสอง double ไปเลยนะครับมันเป็นอะไรที่เป็นจังหวะที่ดีสำหรับการที่ตัวคุณเองโดดเด่นท่ามกลางสังคมได้รับการยอมรับแบบนี้เป็นต้นนะครับ ที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของเอ่อการเงินใช่ไหมครับ การเงินคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนวินาศแต่เป็นตำแหน่งมหาจักรด้วยนะครับ ในทางโบราณบอกว่ามหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้บุกบั่นฟันฉงเฉงนะครับ แปลว่าชาวตุลลัคนาตุลจะได้ในเรื่องของเอ่อการมีชื่อเสียงนะครับ การมีในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการมีอะไรที่มันเป็นการแบบทำแล้วประสบความสำเร็จได้ดีมากๆเลย เพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งการกล้าแข็งขยันใช่ไหม เวลาเป็นมหาจักรแปลว่าการที่เราต้องบุกบ่าฝ่าฟันวิ่งเต้นทุกสิ่งทุกอย่าง ผลลัพธ์มันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถึงแม้ดาวการเงินจะไปเป็นวินาศกับดวงชะตา แต่มันจะมีข้อดีตรงที่เราจะหมุนนะครับ แล้วว่ามีการวิ่งเต้นแล้วประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเอ่องานต่างประเทศนะครับ หรืองานออนไลน์ งาน รับเข้าส่งออก หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน จะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับ การเงินจะค่อนข้างแบบหมุนได้ดีนะครับ แต่มักจะมีรายจ่ายเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้คือข้อเสียเล็กๆที่เราอาจจะต้องพยายาม ควบคุมเรื่องของ passion ของการที่เราอยากจะได้สิ่งของบางคนเนี่ยนะครับ อาจจะมีเงินเข้ามาเยอะใช่ไหม เราก็เลยไปแบบดาวบ้านดาวรถซื้อ โทรศัพท์ใหม่ซื้อ โทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ถูกๆเนาะ มันก็แบบบางคนซื้อเครื่อง สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น อย่างเงี้ย iPhone อย่างเงี้ย หรือ Samsung Flip อะไรอย่างเงี้ย Z Flip Fold อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะแบบค่อนข้างเป็น rare item หน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ บางคนก็อยากได้แบบประมาณนั้นเลย เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นมหาจักรเลยนะครับ ก็บุกบาฝ่าฟันจะได้นะครับ สิ่งที่เราต้องการเนาะ ก็มีโอกาสที่จะได้ แต่มันก็จะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะหน่อย อันนี้ไม่เป็นไรเนาะ ก็บริหารจัดการเอาทุกอย่างมันก็ยังโอเคนะครับ และคนก็จะปังในเรื่องของออนไลน์ แล้วก็ในเรื่องของต่างประเทศนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้แย่เท่าไหร่เลย เพราะว่าเรือนวินาศก็ไปอยู่ในเรือน เจ้าเรือนวินาศเนี่ยไปอยู่ในเรือนลาภะเป็นตำแหน่งราชาโชคอีกหนึ่งนะ ก็เลยบอกเลยว่าอืมยังไงคุณก็มีโชคมีลาภมีโอกาสมีลาภลอยด้วยนะครับ มีอังคารอ่าไม่ใช่มีดาวอาทิตย์นะครับ เป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนลาภะ มีดาวพุธเนี่ยเป็นราชาโชคมหาจักรนะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งอุจจาวิราชอยู่ในลาภะเนี่ยแปลว่าคำพูดของคุณเนี่ยนะครับ ติดต่อสื่อสารอะไรเนี่ยมักจะเป็นเงินเป็นทอง บางคนเนี่ยใครทำนายหน้าบอกเลยว่าคำพูดคุณเนี่ยเหมือนปากพระร่วงเลยนะครับแบบได้เงินได้ทองดีมากนะครับพูดเหมือนแบบมีสาริกาลิ้นทองเลยคือพูดอะไรแบบมีณเมตตามีคนแบบช่วยเหลือเยอะนะครับเพราะเรือนลาภะแปลว่าโชคลาภจากคำพูดจากการติดต่อกันดิวต่างๆจะประสบความสำเร็จสุดๆเลยนะครับสำหรับชาวตุลเนี่ยบอกเลยนะครับอันนี้เป็นในเรื่องของการที่ตัวคุณเองจะมีโชคลาภในเรื่องของสิ่งต่างๆและถามว่าลาภลอยมีไหมก็ค่อนข้างโอเคนะมีโอกาสที่จะมีลาภลอยเพราะเล็งไปที่ดาวเสาร์ภพปุตตะด้วยนะครับพันธุเนี่ยไปอยู่ในปุตตะเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่เราจะมีโชคมีลาภลอยเนาะแล้วบางคนก็อยากจะได้บ้านใหม่รถใหม่อะไรแบบเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะมีอยากจะได้ถูกไหมครับเพราะเราอาจจะมีแบบเงินถุงเงินถังเข้ามามันก็เลยทำให้ตัวเราเองนั้นอยากจะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นนั่นเองนะครับมันก็ไม่ได้แย่หรอกถ้าเราบริหารจัดการนะครับในเรื่องของการทำ money management ผมจะพูดเสมอว่าการทำ money management เนี่ยมันจำเป็นมากๆเพราะว่าหลายคนมักจะติดกับดักหนี้ถูกไหมครับกับดักหนี้สินคุณเป็นหนี้สินได้แต่คุณต้องรู้จักที่จะต้องบริหารมันนะอย่างแรกเลยเราก็ต้องทำ money management ก่อนทำยังไง money management หมายถึงตัวเราเองอะอยากจะมีทุกอย่างมีได้หมดนะแต่เราต้องมีอย่างน้อยนะครับเราต้องมีเงินอยู่สามข้อข้อแรกเราต้องมีเงินฉุกเฉินก่อนนะครับเผื่อตกงานรายได้หดนะครับหรืออะไรแบบนี้เศรษฐกิจฝืดเคืองอย่างเงี้ยนะครับเงินเฟ้ออย่างเงี้ยเราก็ต้องมีเงินสำรองเอาไว้ก้อนแรกก้อนที่สองนะครับคือเงินที่เราต้องเอาไว้บริหารจัดการหนี้เรามีหนี้แค่ไหนเราก็ต้องบริหารเงินหนี้นั้นเอาไว้จ่ายด้วยนะครับ ข้อที่สามเงินเกษียณนะครับเงินเกษียณอันนี้ถึงแม้มันจะอยู่แบบบางคนเป็นน้องๆนักศึกษาแบบอายุสักยี่สิบกว่ายี่สิบสาม ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยไม่ถึงสามสิบเงี้ยบางคนอาจจะบอกว่าเกษียณมันดูไกลมากจริงๆมันไม่ไกลเลยนะครับคุณจะรู้ตอนเนี้ยเวลามันเหมือนเร็วมากนะครับบอกเลยว่าน้องๆนักศึกษาหลายคนอย่าชะล่าใจเด็ดขาดนะครับคุณควรจะต้องมีเงินเกษียณไว้จะดีกว่านะเพราะมันหมดยุค ที่เราจะต้องแบบหาเงินแลก หางานแลกเงินอย่างเดียวแล้วนะครับเราต้องเก็บหอมเราต้องลงทุนเราต้องแบบมีอนาคตนะครับเราจะได้เปรียบเรื่องเวลาแต่เราก็ต้องให้เวลามันทำเงินด้วยนะครับ ถ้าเราบริหารจัดการสามเรื่องนี้ได้นะครับคุณมีเท่าไหร่คุณก็ใช้ได้เพราะถ้าเกิดคุณเก็บกักเงินส่วนนี้ไว้แล้วนะครับมันก็จะทำให้เราไม่เดือดร้อนนี่คือการทำ money management แบบง่ายๆแล้วก็ทำรายรับรายจ่ายด้วยนะครับมันก็จะทำให้เราถือว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ เอาเป็นไอเดียให้กับตัวคุณแล้วกันเพราะว่าแต่ก่อนผมก็เก็บเงินไม่อยู่ผมมาทำวิธีเนี้ยโอเคมันรู้สึกว่าแบบ เหมือนเราแบบ เป็น mission น่ะที่เราอยากจะเก็บเงินน่ะนะครับประมาณนี้เนาะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของการงานกันบ้างการงานนะครับสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเนี่ยนะมีดาวศุกร์นี่แหละคือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปอยู่ในเรือนการงานแล้วกุมกับดาวเกตในช่วงแรกอะครับ หนึ่งถึงเก้า กันยาเนี่ยการงานของคุณจะค่อนข้างงานชุกงานชุมนะครับงานจะเยอะหน่อยแต่นะครับวุ่นวายต้องจัดการต้องสะสางเคลียร์งานแต่มันจะทำให้ตัวเราประสบความสำเร็จมากๆเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือน อะไรครับกัมมะใช่ไหมเป็นราชาโชคยังไงเราก็มีลาภมีผลที่ดีนะครับ part ของการทำธุรกิจคุณจะแบบดิวธุรกิจได้ดีขึ้นอย่างที่บอกไปนะครับมีลาภมีผลดีนะครับ ใครทำงานในหน้าก็จะเหมือนแบบมี การได้ยอดมากขึ้นอะไรประมาณนี้ได้รับการสนับสนุนจาก ลูกเขาเรียกว่าอะไรได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าประมาณนี้นะครับค่อนข้างดีขึ้นนะใครทำงานเกี่ยวข้องกับงานประจำคุณก็จะได้ในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานจากเพื่อนร่วมทีมนะครับเขาก็จะไว้วางใจกับเรามากขึ้นเพราะเราดูดีมีเสน่ห์ไงนะครับมีน้ำเมตตาไงพูดอะไรเจจะเจรจาอะไรคนเขาก็ช่วยเหลือคนเขาก็ให้การยอมรับกับตัวคุณเห็นไหมครับมันเป็นลาภมันเป็นเสน่ห์เห็นไหม ประโยชน์ของโหราศาสตร์คือดูว่าช่วงไหนคือจังหวะช่วงไหนคือเราควรจะต้องเงียบช่วงไหนเราจะต้องแบบ action เห็นไหมครับเนี่ยแหละคือประโยชน์ของการดูดวงนะครับหลายคนไม่รู้อืมนะครับเราก็ลองเอาดวงเนี้ยไปปรับประยุกต์ใช้กับดวงของเราในชีวิตประจำวันที่ผมบอกเสมอๆเนาะ การงานก็โดดเด่นนะครับบางคนอาจจะได้ถามว่าได้ตำแหน่งไหมก็มีบ้างนะครับมีโอกาสได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงได้บ้างแต่ส่วนมากจะเป็นการเลื่อนขั้นโปรโมทซะมากกว่านะครับประมาณนี้ที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักกันบ้างอิทธิพลความรักสำหรับชาวตุลนะครับลัคนาตุลเนาะ ความรักของคุณก็คือเรือนปัตตนิคือเรือนราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนวินาศ ในช่วงเนี้ยความรักความสัมพันธ์อาจจะต้องวิ่งเต้นต่อกันนิดนึงบางคนอาจจะมีการแบบ ห่างไกลกันชั่วครั้งชั่วคราวหรืออาจจะต้องแบบเหมือน คู่เราอาจจะไปต่างประเทศนะครับไปต่างจังหวัดไม่ค่อยอยู่กับเราหรืออาจจะต้องมีการเดินทางไปไปมาๆนะครับมากขึ้นหรือคุณกับเขาอาจจะมีระยะห่างกันสักพักหนึ่งเขาอาจจะปลีกวิเวกไปเงียบไปห่างหายไปสักพักหนึ่งนะครับถามว่ามีโอกาสเลิกไหม โอกาสเลิกอ่ะมันมีได้ตลอดอยู่แล้วแหละแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้เลิกหรอกแต่มันเป็นปัญหาที่เรากับเขาอาจจะต้องมีระยะห่างกันสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ทำใจร่มๆอย่าเพิ่งคิดว่าสิ่งต่างๆมันจะแย่ไปซะเสมอไปนะครับแต่ถ้าคุณไม่สบายใจก็ลองดูดวงส่วนตัวดูก่อนก็ได้เพราะบางคนอาจจะมีปัญหากันแต่บางคนไม่ได้มีปัญหาแต่คู่ครองคนรักอาจจะดูนิ่งเงียบห่างหายหรือมี safe zone ของตัวเองมากขึ้นนะครับถ้าเรากับเขายังยังอยู่ด้วยกันนะครับเราควรมี safe zone ของกันและกันในช่วงประมาณ เดือนกันยายนนี้นะครับเพราะว่าดาวคู่เนี่ยเขาไปอยู่ข้างหลังลัคนาของคุณยังไงเนี่ยความรักมันก็อาจจะดูเหมือนกับปลีกวิเวกความรักความสัมพันธ์มันดูนิ่งดูห่างดูหายนะมันจะไม่ได้ smooth ต่อเนื่องนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่หรอกแต่ว่ามันก็อาจจะยังติดต่อกันได้แหละแต่ส่วนมากจะเป็นในเรื่องออนไลน์จะไม่ค่อยได้เจอตัวกันสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าเจอกันหรือไม่เจอกันก็ช่างแต่มันจะดูแบบมีระยะห่างแล้วก็มีอะไรที่มันดูลดน้อยถอยลงไปบ้างอะไรแบบนี้ก็ต้องให้เวลานะครับเพราะว่าดาวคู่เป็นมหาจักรยังไงซะมันก็ยังพอมีโอกาสที่จะต้านรับเรือนวินาศไว้ได้บ้างอยู่นะครับก็อาจจะต้องให้เวลานิดนึงกับความอดทนนะครับถึงจะผ่านพ้นปัญหาความยากลำบากนี้ไปได้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้แย่หรอกเราอาจจะติดต่อกับเขาน้อยลงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เลิกแล้วก็ไม่ถึงกับขั้นมีปากมีเสียงกันเหมือนที่อดีตที่ผ่านมาแล้วแหละก็อย่าเพิ่งร้อนอกร้อนใจลองดูสถานการณ์ไปก่อนแต่ถ้าเกิดต้องการความเช็คชัวร์ก็ลองดู ดวงของความรักนะครับ กับการดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันนะครับประกอบกับดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูเนี่ยโคจรยังอยู่ในเรือนปัตตานีอยู่นะครับ ชาวตุลลัคนาตุลอาจจะยังคงต้องระมัดระวังนิดหน่อยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ดาว พฤหัสบดีเนี่ยเป็นอลิแต่เป็นราชาโชคแปลว่าคุณจะยังแก้ไขปัญหากับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้หรือ หาวิธีการหา ช่องทางกับในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นลงตัวได้นะครับอะไรประมาณนี้หาวิธีการแก้ไขได้รออีกนิดนึงนะครับรอให้ราหูเนี่ยโคจรตกเรือนอลิไปก่อนนะครับแล้วพระฤหัสบดีจะอยู่ในตำแหน่งเรือนปัตตนิเล็งกับลัคนาทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาดีเหมือนเดิมแต่อาจจะต้องให้เวลาประมาณสักครึ่งเดือนตุลาคมเป็นต้นไปในปี สองพันสิบหก นี้เท่านะครับถึงจะทำให้ความรักของคุณนั้นสดใสหรือมีโอกาสที่จะมี งานมั่นหมายแต่งงานกันได้แล้วก็มี complete กับความสำเร็จกับความรักที่ดีนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ